กราบนมัสการหลวงพี่ค่ะ เอ่อ เราอยู่ในรายการคำถามโดนใจ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสพบกันอีกนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ วันนี้ เรคคอร์ด นิดนึงนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะได้จำได้ว่าเราคุยกันเรื่องอะไรเมื่อไหร่นะคะ วันนี้หลวงแม่อยู่กับหลวงพี่ธรรมสุนทรียาค่ะ นิมนต์หลวงพี่ค่ะ
ค่ะนมัสการหลวงแม่นะคะ อยากจะเรียนถามหลวงแม่ว่าในขณะนี้ค่ะภิกษุณีในประเทศไทยก็มีหลายอาราม แล้วก็หลายประเทศทั่วโลกก็มีภิกษุณีเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
อยากจะสอบถามหลวงแม่ว่าเอ่อมีความจำเป็นไหมคะที่เราจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ
ค่ะ คำถามว่าภิกษุณีเกิดขึ้นเยอะแยะเนี่ยนะคะ หลายแห่งหลายที่ ทั้งในประเทศไทยและนอกนอกประเทศนะคะ ล่าสุดหลวงแม่ได้ทำ เอ่อ survey อาจจะสิ สำรวจ สำรวจนะคะ ได้ตัวเลขเราอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ รูปอะค่ะ ทั้งประเทศ รู้สึกจะลดกว่า ลดลงจากที่เราเคยสำรวจมาครั้งก่อนนะคะ ครั้งก่อนเราอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า แต่มีความเป็นไปได้ว่า เอ่อ ไม่ใช่ทุก ทุกอารามที่ส่งตัวเลขเข้ามานะคะ หลวงแม่ก็บอกไปในบรรดาหลวงพี่อารามต่างๆว่าถ้ารู้จักใครที่ไหนนะคะ ขอให้ส่ง ส่งรายชื่อจำนวน จำนวน มีภิกษุณีเท่าไหร่ สิกขมนาเท่าไหร่ สามเณรีเท่าไหร่ในแต่ละอาราม อารามมาด้วยนะคะ หลวงพี่ท่านถามว่ามีความจำเป็นยังไงที่เราจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งไหม หลวงแม่เองมีความรู้สึกนะว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรวมกันเป็นหนึ่ง เพียงเพื่อต้องการจะรวมกันเป็นหนึ่งนะ เอ่อ ภิกษุณีก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อผู้ที่สนใจปฏิบัติธรรม สนใจที่จะใช้วิถีชีวิตอย่างนักบวชเนี่ยก็สามารถจะไปแสวงหาการบวช ฝึกรม ฝึกอบรมได้ ถ้าหากว่าได้รับการฝึกอบรมดีเป็นไปตามพระวินัยนะคะ เอ่อ แต่ละแห่งก็จะมีความเข้มแข็ง แต่ที่หลวงแม่คิดว่ามีความจำเป็นที่เราต้อง อิงอาศัยกัน อิงอาศัยกันคือไม่ใช่ว่ารวมกันเป็นหนึ่ง เป็นโครงสร้างที่ ที่แข็งแรงนะคะ อาจจะในลักษณะของการติดต่อกัน รู้จักกัน ทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆ มีการบอกกล่าวกัน เพื่อให้ภิกษุณีอารามอื่นๆ ได้มีช่องทางในการศึกษาเล่าเรียน ในการอบรม ด้วยกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ โดยเฉพาะ เราออกบวชแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่สำคัญสองอย่าง ก็คือทำพระนิพพานให้แจ้งเนี่ยนะคะ ทำทุกข์ให้สิ้น ทำพระนิพพานให้แจ้งที่ตัวเราเอง ขณะเดียวกันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รับสั่งกับพระภิกษุที่ส่งออกไปประกาศธรรมเนี่ยนะคะ ว่าจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน เราก็ดูสองส่วนนี้นะคะ ส่วนประโยชน์ตนก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง ต่างคนต่างขนขวายที่จะลดทอนกิเลสในตนให้เบาบางลงนะคะ ในขณะเดียวกันเราทำประโยชน์อะไรได้กับสังคมกับเพื่อนเพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน เราพึงเราควรควรทำ แต่ถ้าเราไม่มีการติดต่อกันเลย เราไม่รู้จักกันนะคะ ไม่รู้จักกัน แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เอื้อ เอื้อเฟื้อต่อกัน ไม่ได้อิงอาศัยกัน หลวงแม่คิดว่าธรรมชาติของเราเนี่ยให้เราอิงอาศัยกัน ที่พูดว่าเราเนี่ยนะคะ ไม่เฉพาะกับภิกษุณีเท่านั้น ภิกษุณีต้องอิงอาศัย ภิกษุด้วยนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราจะสวดปาฏิโมกข์เนี่ยเราก็ต้องมีพระภิกษุที่จะมาให้โอวาทเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรื่องการให้โอวาทเนี่ยเดือนละสองครั้ง เพราะฉะนั้นการติดต่อเนี่ยต้อง สม่ำเสมอ สม่ำเสมอพอสมควรค่ะ คิดว่าการอิงอาศัยกันเป็นลักษณะเด่นของของการสร้างสังฆะนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องถูก control อยู่ภายใต้โครงสร้างที่เป็นการบริหารจัดการอย่างอย่างเอ่ออย่างแข็งแข็งแรงถึงขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วหลวงแม่มองเรื่องพระวินัยอย่างไรบ้างคะ
เอ่อการการบวชเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะออกบวชเนี่ยเราต้องศึกษาพระวินัยให้รู้บ้างว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เมื่อเรา ออกบวชแล้วเนี่ยต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัย เอ่อเราต้องแสวงหาครูบาอาจารย์ เราต้องแสวงหาครูบาอาจารย์ และเราต้องรู้ว่าสายการบวชที่เรารับหรือเราจะรับเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากตอไม้ ต้องมีครูบาอาจารย์ต้องมีที่มาที่ไปนะคะ ถ้าเราได้ครูบาอาจารย์ที่จะเป็นผู้ชี้นำเราจะสำคัญมากในวิถีชีวิตของการเป็นนักบวชนะคะ ถ้าหากว่าเราชัดเจนในพระวินัย เอื้อเฟื้อต่อพระวินัย เอื้อเฟื้อ ซึ่งกันและกัน หลวงแม่คิดว่า ภาพของการที่พระภิกษุณีและพระภิกษุสงฆ์มีความเป็นเอกภาพ หลวงแม่คิดว่ามีความเป็นเอกภาพสำคัญนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดว่าอยู่ภายใต้โครงสร้างการบริหารจัดการชนิดที่ว่าต้องการให้เราเป็นหนึ่งเดียว ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ ขณะเดียวกันเราก็ยัง มีมีพื้นที่ที่เราจะเจริญเติบโตในแต่ละอารามนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างเดียวกัน อาจจะมีกิจกรรมที่ต่างกันไป แต่จุดประสงค์เป้าหมายหลักของการออกบวชเหมือนกัน ก็คือทั้งตัวเราและและทั้งทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณหลวงแม่ค่ะ
ค่ะ ต่อเลย
ค่ะอยากจะเรียนถามหลวงแม่นะคะว่าตอนนี้คือเณรนะคะเป็นสามเณรีนะคะขั้นตอนต่อไปอะค่ะเณรจะต้องเดินไปตามเส้นทางแบบไหนคะ
ค่ะสำหรับสำหรับน้องเนนเนี่ยนะคะตอนแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาตั้งใจจะมาบวชเก้าวันแต่เมื่อบวชเก้าวันแล้วเนี่ยน้องเนนมีความรู้สึกว่าถ้าตัวเองอยู่ที่นี่เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพระศาสนามากกว่าก็เลยคิดว่าจะอยู่ยาวแต่นี้จะอยู่ยาวยาวต่อไปเนี่ยยังไงตอนนี้ชัดเจนละเริ่มเกิดความชัดเจนแล้วว่าอยากจะอยู่ต่อไปอยากจะรับใช้พระศาสนาต่อไปขั้นตอนต่อมากำลังจะเข้าพรรษานะคะช่วงนี้กำลังจะเข้าพรรษาเราก็บอกน้องเนนว่าถ้าอย่างนั้นน้องเนนก็ให้ชัดเจนกับครอบครัวต้องครอบครัวอนุญาตให้ชัดเจนนะคะเสร็จแล้วก็ ประกาศสิกขมนาการประกาศสิกขมนาเนี่ยจะแตกต่างไปจากสามเณรีตรงที่ตรงที่สามเณรีเนี่ยหลวงแม่คนเดียวเป็นคนให้การบรรพชาได้แต่พอจะเป็นสิกขมนาปั๊บเนี่ยการประกาศสิกขมนาต้องทำในภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์นะคะนั่นก็คือประกาศในภิกษุณีสงฆ์นะคะเสร็จแล้วหลวงแม่อาจจะพาไปกราบพระภิกษุสงฆ์หรือว่านิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาร่วมในพิธีด้วยนั่นก็คือการประกาศสิกขมนาต้องทำในสงฆ์ต้องทำในสงฆ์หนึ่งนะคะที่ต่างไปจากสามเณรีนะคะข้อสองเอ่อเอ่อ จะต้องทำในพระอุโบสถจะต้องทำในสีมาไม่ใช่ทำที่วิหารหรือไม่ใช่ทำที่ที่ห้องสมุด กำหนดสถานที่นะคะการประกาศสิกขมนาต้องทำในสีมาก็คือที่ที่ได้มีผ่านพิธีสมมุติสีมาเรียบร้อยแล้วสำหรับเมืองไทยนะคะสีมานะคะก็คือพระอุโบสถนะคะที่เราสร้างพระอุโบสถขึ้นมาเนี่ยสร้างพระอุโบสถขึ้นมาในพื้นที่ที่เป็นเขตสีมาประกาศชัดเจนแล้วประมาณนั้นนะคะเสร็จแล้ว ตอนที่เป็นสิกขมนาเนี่ยสิกขมนาก็คือเณรนะนะสิกขมนาเนี่ยนะคะจะรักษาอนุธรรมหกข้อโดยไม่ขาดเลยถ้าขาดตรงไหนนะให้เริ่มนับใหม่ที่ที่ท่านเล่าในชั้นเรียนว่าท่านต้องมาเริ่มนับใหม่วันที่หนึ่งใหม่เนี่ยนะคะ สิกขมนา ในเมื่อสิกขมนาเป็นเณรเณรก็รับศีลสิบใช่ไหมสิกขมนาเนี่ยนะคะรับอนุธรรมอนุธรรมก็คือคือหกข้อแรกของศีลสิบนะต้องไม่ขาดต้องไม่ขาดนะคะ เมื่อขาดถ้าขาดวันไหนต้องนับหนึ่งใหม่เพื่อให้ได้ครบสองพรรษาทีนี้ที่มีคนจากประเทศไทยนะคะไป ไปบวชที่ศรีลังกาเนี่ยแล้วก็ไปบอกว่าแล้วก็บอกว่าไปบวชภิกษุณีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ตามเงื่อนไขนี้นะคะภิกษุณีจะต้องผ่านการบวชสามเณรีก่อนบวชสามเณรีบวชสามเณรีสองปีนะคะสำหรับเมืองไทยเนี่ยมีประกาศสิกขมนาด้วยแต่ที่ศรีลังกาเขาอาจจะไม่ได้ประกาศสิกขมนาเขาก็ต้องเป็นสามเณรีสองปีเขาถึงจะรับการอุปสมบทอุปสมบทก็คือเป็นพระภิกษุเป็นพระภิกษุณี เมื่อเราครบเงื่อนไขของสิกขมนาสิกขมนาต้องอยู่กับครูบาอาจารย์ค่ะจะไปสิกขมนาแล้วกลับไปอยู่บ้านไม่ได้สิกขมนาต้องอยู่กับครูบาอาจารย์สองพรรษาเมื่อครบสองพรรษาแล้ว ผู้ที่เป็นปวัตตินีปวัตตินีก็คืออาจารย์ของ ภิกษุณีที่เป็นอาจารย์นะคะจะรับผิดชอบในการจัดการอุปสมบทให้นะคะโดยที่จะสำสำสำหรับวัดเราอาจจะไปศรีลังกาหรืออาจจะไปอินเดียก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็จะเป็นเงื่อนไขในอนาคตที่ปวัตตินีซึ่งเป็นพระอาจารย์เป็นผู้ดูแลให้ว่าเดินตามเส้นทางนี้เดินตามเส้นทางนี้เพราะฉะนั้นการที่เราปลงผมวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปบวชเป็นภิกษุณีเนี่ยตามเงื่อนไขนี้มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะทำทำความเข้าใจด้วยกันนะคะเสร็จแล้วหลังจากที่เป็นภิกษุณีแล้วเนี่ยเมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุณีแล้ว ควรจะอยู่ในสังฆะที่ใช้คำว่าควรนะคะเพราะว่ามันมีสังฆกรรมหลายอย่างเลยที่มันไม่สามารถจะอยู่ลำพังคนเดียวเช่นการสวดปาฏิโมกข์การสวดปาฏิโมกข์ก็ต้องอยู่กันห้ารูปนะคะอย่างอย่างต่ำสี่รูปค่ะต้องเป็นสงฆ์ถึงจะสวดปาฏิโมกข์ได้แล้วก่อนที่จะสวดปาฏิโมกข์ให้รับโอวาทจากพระภิกษุพระภิกษุที่มาให้โอวาทเราเนี่ยหลวงพ่อที่มาให้โอวาทเรานอกเหนือจากยี่สิบพรรษาคือต้องเป็นพระภิกษุมายี่สิบพรรษาแล้วเนี่ยยังต้องมีมีเอ่อ requirements มีเงื่อนไขเงื่อนไขของการที่จะเป็นพระที่จะมาสอนภิกษุณีได้นะมีเงื่อนไขถึงสิบข้อเป็นผู้รู้ธรรมเป็นผู้รู้พระวินัยเป็นผู้รู้ปฏิโมกข์ของทั้งสองสองฝ่ายนะคะและข้อสำคัญเป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อภิกษุณีสงฆ์ถึงจะมาสอนภิกษุณีสงฆ์ได้เงื่อนไขเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ อยู่ดีๆเราบวชแล้วบวชเป็นเณรแล้วจะรู้ทั้งหมดเนี่ยย่อมเป็นไปไม่ได้จึงมีความจำเป็นว่าเมื่อบวช เมื่อบวชภิกษุณีแล้วต้องอยู่กับอาจารย์อีก สองสำหรับพระภิกษุเขาอยู่ห้าปี ต้องถือนิสัยเขาเรียกว่าถือนิสัยถือนิสัยห้าปีนะคะแต่สำหรับภิกษุณีเนี่ยถือนิสัยสอง สองปีอย่างต่ำสองปีอย่างต่ำค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าใครถามเรานะคะว่าเขาจะกลับบ้านเขาได้ไหมหลังจากที่เราบวชแล้วเนี่ยก็คือ เป็นสามเณรีแล้วก็สิกขมนาสิกขมนาสองพรรษาอยู่กับครูบาอาจารย์นะคะจากสิกขมนาเป็นภิกษุณีก็ต้องอยู่กับครูบาอาจารย์อีกอย่างต่ำสองปี
อืม
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จก็สี่ปีกว่านะคะเสร็จแล้วกลับไปบ้านจะกลับไปบ้านทำไม
ค่ะ
จะกลับไปบ้านทำไมเพราะว่ากลับบ้านเนี่ยนะคะก็ไม่ไม่ได้มันไม่ได้มีวิถีชีวิตของนักบวชที่บ้านนะคะ นอกจากว่าจะตั้งใจไปสร้างอารามของตัวเองประมาณนั้นค่ะไม่อย่างนั้นแล้วเมื่อออกบวชแล้วก็ควรจะอยู่ที่วัดควรจะอยู่ที่อารามที่มีคณะสงฆ์อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ ภิกษุณีสงฆ์มันเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย แล้วก็มีอาราม มีอารามที่เป็นสงฆ์นะ มีอารามที่เป็นสงฆ์นะคะ เก้าแห่ง
อืม
เก้าแห่งนะคะ ในเจ็ดจังหวัด ในเจ็ดจังหวัดทั้งประเทศนะคะ อันนี้เป็น เป็นตัวเลขใหม่ที่หลวงแม่เก็บขึ้นมาจากการสำรวจล่าสุดนะคะ
อืม
ก็ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดี เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยมีแค่ มีแค่ สองสาม อารามที่หลวงแม่รู้จักนะคะ คือของเราที่นครปฐมนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ที่นิโรธารามที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่เกาะยอที่อยู่กันเป็นสงฆ์ อ๋อแล้วก็ที่สกลนครนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีอารามเล็กๆเนี่ยที่เขาเพิ่มจำนวนขึ้นเป็นสงฆ์นะคะ รวมทั้งหมด เก้าแห่งค่ะเจ็ดจังหวัด
อืม เจ็ดจังหวัด
ค่ะเจ็ดจังหวัด อย่างน้อยที่สุดก็ควรจะอยู่ที่อารามใดอารามหนึ่งในเก้าแห่งเนี่ยนะคะ ถ้าเราออกบวชปั๊บแล้วเราอยู่คนเดียวเนี่ย พยายามจะสร้างอารามของตัวเอง หลวงแม่คิดว่าผิดขั้นตอน ควรจะอยู่กับอารามใหญ่ จนกระทั่งตัวเองเนี่ย ถือนิสัยแล้วอะไรแล้วนะคะ แล้วถึงจะออกมา ไม่ใช่บวชกลับมาแล้วพยายามสร้างอาราม หลวงแม่คิดว่ามันขั้นตอนมันผิดสเต็ปไปนิดหนึ่ง เมื่อตอนที่หลวงแม่ บวชเนี่ยนะคะ ความจำเป็นเพราะว่าอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ หลวงแม่ต้องนิมนต์พระภิกษุณีจากต่างประเทศนะคะ นิมนต์ให้มาอยู่เข้าพรรษากับเรา เพื่อว่าเราจะได้ครบสองพรรษานะคะ
อืม
ต้องนิมนต์จากต่างประเทศเข้ามาค่ะ
อืมค่ะ
สำหรับประเทศไทยตอนนี้มีภิกษุณีหลายแห่งนะคะ หลวงแม่คิดว่า เอ่อ เวลาที่เราจะออกบวชเนี่ยเราดูซิว่าเราจะสังกัดตรงไหนยังไงได้ มีครูบาอาจารย์เป็น เป็นผู้นำให้เราปฏิบัติกับท่าน สี่ปีห้าปี แล้วค่อยคิดที่จะเมื่อตัวเองเนี่ยนะคะ รู้พระธรรมวินัยพอสมควรแล้ว แล้วค่อยคิดที่จะไปสร้างอารามใหม่ แต่ทันทีที่บวชปั๊บจะไปสร้างอารามใหม่ หลวงแม่คิดว่ามันผิดขั้นตอน
อืมค่ะ
ผิดขั้นตอนไปนะคะ ทำให้การเกิดขึ้นของภิกษุณีเนี่ยไม่สง่างาม
อืม
ไม่สง่างาม และบางแห่งก็จะพยายาม จะพยายามรับ เขาเรียกอะไร รับกฐิน รับกฐินเนี่ยนะคะ ภิกษุณี ภิกษุณีสงฆ์นะ ต้องอยู่กันด้วยกันที่นั่นน่ะ สี่รูปเนี่ยนะคะ อย่างต่ำสี่รูปนะ อยู่กันตลอดพรรษาค่ะถึงจะมีสิทธิ์รับผ้ากฐินได้
อืม
อันนี้มีการเลี่ยงปฏิบัติโดยการที่ว่าจริงๆแล้วอยู่กันแค่สองรูปนะคะ พอถึงเวลาที่จะรับกฐินก็ไปนิมนต์ที่อื่นมาให้ครบสี่รูป อย่างนี้ไม่ถูกพระบาลีค่ะ ผ้ากฐินนั้นไม่ใช่ผ้ากฐิน
อืม
เพราะว่าผ้ากฐินจะต้องเป็นพระภิกษุณีสงฆ์ที่เขาอยู่ด้วยกันมาตลอดพรรษา
อืมค่ะ เอ่อเงื่อนไขในการบวชที่หลวงแม่พูดเมื่อกี้นี้คือมีอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ในพระไตรปิฎกหมดค่ะ หลวงแม่ไม่ได้พูดเองอ่ะ ก็จากพระไตรปิฎกหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
อยู่ใน เอ่อ ส่วน <coughs> ขออภัย <coughs> ส่วนใหญ่จะอยู่ในมหาวรรค
อืม
มหาวรรคเล่มที่สามที่สี่นะคะ ของพระวินัยเนี่ย <coughs> เฉพาะของภิกษุณีจะอยู่ในเล่มที่เจ็ด
อื
ศึกษาเองศึกษาเองได้ค่ะ แต่ว่าอ่านเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ฟังท่าน แต่เวลานี้มันก็มีวิธีการเช็คนะคะ มีวิธีการตรวจสอบนะคะ อย่างท่านเล่าว่าท่านเช็คจากวิกิพีเดียเนี่ยว่าหลวงแม่พูดถูกหรือเปล่า อันนี้นะคะก็เช็คได้นะคะ มีวิธีการตรวจสอบได้ ค่ะ ก็เส้นทางเส้นทางการบวชของภิกษุณีเนี่ยเวลานี้ก็ชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้นแล้วก็น่ายินดีที่ภายใน ยี่สิบ ปี ยี่สิบสอง ปีนะ ยี่สิบสอง ปี ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ผู้หญิงไทยก็ได้แสดงความสนใจในการใช้ชีวิตเป็นนักบวชนะคะ ก็ออกมาบวชกันมากขึ้น ตอน ตอนนี้มาถึง มาถึงจุดที่ว่าทำอย่างไรที่จะให้ภิกษุณีสงฆ์ มีคุณภาพนะคะ ทำอย่างไรจะให้ท่านเข้มแข็ง ทำอย่างไรที่ท่านจะทำให้ท่านมีโอกาสในการปฏิบัติธรรมได้ลึกซึ้ง ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติธรรมเนี่ย การ การ เอื้อเฟื้อกันเนี่ยมันจะมาโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม เราก็จะใช้ทิฏฐิของชาวบ้านเข้ามาจับในสังฆะนะคะ ก็ ก็ ยากในการ ยากในการเจริญเติบโตไปในอนาคต เพราะว่าการเจริญเติบโตเนี่ยมันต้องมั่น ตั้งมั่นอยู่ในกุศลนะ กุศล กุศลเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่มัน เป็นปุ๋ยที่ดีนะคะ ให้จิตใจที่อยู่ในกุศลเนี่ยได้เบิกบาน พอเบิกบานแล้วมันก็จะเอื้อเฟื้อไปถึงคนอื่น โดยอัตโนมัติ มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติค่ะ ก็ขอให้ทุกๆคนได้เจริญธรรมค่ะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ